สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็มา ดูพระ สวยๆที่วัดกันนะคะ
แวะกินแวะกันหลายที่ แวะกินข้าวแวะกัน แต่เราไม่รู้ว่ามีชื่อไหมนะคะ
มีพญานาคสีทองด้วยนะคะ สวยงามค่ะ
เอ้าหมุนบ่ นี่คือวัดป่า อันนี้มีแต่ต้นไม้ของแท้นะครับผมคลิปอยู่ไหน ใกล้ร้อยเอ็ดบ้านพี่บออยู่อำนาจเจริญนะครับผม วัดป่าสวยมาก ตัวเมืองนะไว้ตียูทูบดื้อๆครับ มีกระซิบ เดี๋ยวเป็นไหวพระอยู่ครับผมมีกระซิบอีกเป็นอย่างไร ครับครับก็เอาเลยครับ ตุ้งเขย่าเซียมซี่อยู่ ผมดูทุกวันบ่ได้เบิ่งมันบ่คือใจสิขาด
นั่งแน่
วัดป่ากุดน้ำคำครับผม ตำบลกุดประดุกนะครับผม ไม่ต้องกระซิบก็ได้ว่าซั่นว่า เอาเพิ่นไหว้อยู่แหม งวดนี้ขอให้ชิดรวยๆ อย่าลืมบอกเลขพี่ด้วยว่าซั่นว่า ขอเลขด้วยนะ พวกเจ้ายังบ่เก็ตกันอยู่เนาะ <laughs> งานยูทูบใครคิดว่าไม่ใช่งานครับผม พิมพ์มาบ่ดีบ่มีทางชิดครับครับ จัดให้หนักๆหน่อยชิดแฟนมันมาเบาเสียงเกินไม่ชอบเบาเสียงมากครับผมกระซิบจะไม่ยินครับผมกระซิบเบาแบบนี้เลยไอชิด เข้ามาแล้วอย่าลืมตอบรับกันนะจ๊ะว่าซั่นว่ากระซิบเลยน่ารักดีว่าซั่นว่าโอ้บ่ได้ยินว่าซั่นว่าโอ้พวกเจ้าหูบ่ดี เห็นแล้ว7515อยู่ไสอีกบาดนี้พวกเจ้าก็ตาดี มีชิดขอเลขว่าซั่นว่ากดให้ชิดแล้วจ้าพูดเพราะเดี๋ยวมีคนว่าเราพูดไม่เพราะเดี๋ยวจัดการแล้วลุงจ้าน้องคิตตี้ขอบคุณค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนจ้าพากันไปฝึกสวดมนต์ติดตามให้ชิดว่าซั่นว่าอย่าลืมเอาเลขมานะ
ของเพื่อนบอกว่ามันยาวของแรกเลย
ชิดที่บอก พอดีลุงไปไหว้ฤาษีอยู่นะครับผม
พัดเอาของแรก
ชิดบอก
อุ่นอยู่
ด้วยนะพี่จะซื้อนอยเย็นนี้ว่าซั่นว่าชิดว่า
จับไปช่วยกันในนอนเป็น
จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกเพิ่นอัน จุดแก๊สอุ่นเนี่ยดังไฟไหม้อุ่น
ถ้ายูทูบเบอร์จะเอาพวกนั่ง
มันหลายโพดกับเขา
เนื้อมาให้เขาอีกเด้อค่ะพวกสัมภเวสีชิดเห็นแล้ว70527ค่ะว่าซั่นกระซิบกระซาบอะไรครับผมชิด ตีรัศมีนะครับ
ตำไปลูกชายเราหิวข้าวเรียก
ก็ไปไหว้แน่ที่รักครับผมสิกลับไปไหว้ครับไอ้ลุงเพิ่นไหว้ก่อนเด้อ
ลูกชายเพิ่นหิวเลยแกะข้าวแม่
ชิดบอกลุงลองหวยให้ FC หน่อยสามตัวตรงว่าซั่นว่า กระซิบถึงนอร์เวย์เลยชิดว่าซั่นว่ากระซิบอะไรไม่ได้ยินว่าซั่นว่า กระซิบอะไรไปชิดเฮ้ยเบาเบาเบาก็ไหว้เบาเบา
มันคนนี้
ชิดอยู่ เบาเอชิดแล้วก็หายง่วง ที่พูดเบาเบาเกิน เอ้าก็เพิ่นไหว้อยู่เนาะ เพิ่นจะถูกจักดอกหนิ โอ้9ดอก ดินอาถรรพ์9แห่งมันจุดในทางปู่ฤาษีตาไฟอ๋อปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ขอ6ตัวตรงมาซั่น ไม่มีใครว่าหรอกค่ะอย่าไปว่าทุกคนที่เข้ามาเลยครับผมบ่นหมดแล้ว ครับผม เบาเบาเบา ใจเย็นๆตามมาเลย เบาก็เบาพอ เบาอย่างนี้ไม่ต้องเบาใช่ไหม สอบถามแอดชิดครับ สาธุสาธุนะครับผมดังๆจ้า โอ้ยแน่นอกตายแน่ๆ โอเคเบาเบา เบา โอ้ยอันนี้ก็ถือสองไม้สองมือ ไปในวิจารณ์แล้วเนาะอาย
ไปทางไหน
ผมต่อ มีใคร ข้างหลังทีนี้หน้าบอก
เอาไป เอาเพชรตัวก่อน
ที่ยาก
ว่าได้ยังนะ สาน้ำใหญ่ทึ่ง มันแห้งในรอบ7 ปีว่าสิปั้นพญานาคว่าก็เลยไปสร้าง ลูกเจ้าว่าน้ำท่วม ในสาใหญ่มันมีสาสองลูกข้างเขาตัวนี้นะ สาน้ำใหญ่พื้นที่วัดไม่ได้พื้นทั้งหมด เขาพังขี้นะ
นี่ก็มีคนปั่นมาให้บ่ครับ
แม่นสร้างดูกันครับ ตัวนั้นอยู่มุกดาหาร สร้างอันนี้ว่าพี่ดีของคน ไปเบิ่งทั้ง
อันนี้เป็นกุฏิบ่ครับ
เออกุฏิเฮ็ดให้พระเพิ่น
เพิ่นก็ พระเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะองค์นึง ใส่บุญ
คนนี้เลยเนาะ
จะลองของ
ทำไมลุงจะปีนเหรอ
จังไดสิเอาลาบ
นี่
อ๋อ
อยู่แหม
ลุงจะปีน
ลุงไม่มีไม้วิเศษ เขาเรียกว่ามันถูกอ๋อ ขอบแค่ขอบแล้วห่อนทั้งห่อนทั้งเหนื่อย ย่างอยู่นี่ เอาย่างเอ้ยไปยังอีกเตะต่อไม่ได้ล่ะเอ้ย ยังจะไม่หยุดอีกอยู่ แอด หน้ากระดาษสีเขียว ดูนิดนึงได้ไปกลับไปดู แล้วพวกเจ้าก็เลยใครอยู่กับลุงรวยๆกันนะ ครับ สง่างามมากเลยค่ะประสันมาอึดอัดมากชิดกระซิบ <laughs> ปลาชอบประสันมา อ๋อเท้าพังคีนาคราชนะครับผม ใคร กายาวาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีเท้าพังคีมหาลาโภมหาลาภาพวันตุเม ท่องสามจบนะครับผม ลูกศิษย์จากประเทศอังกฤษสร้างถวายครูบาชัยนะครับผม อ๋อ สาธุรวยๆปังๆองค์นี้สวยนะครับพญาพังคีนะครับใช่ป่ะ บูชาเท้าพังคีนาคราชนะครับผม อันนี้พังคีนะครับพังหูจักบอกพังคีคือผู้ใด พังคีกับนางไอนะครับผม เอาเลขลุงไปซื้อรัฐบาลมาสั่นว่า